เอามา มื้อนี้ผมได้แวะฟาร์มงัวของอาจารย์เทวาครับ
เราบ่ได้เอาละคันคันมาแต่ มันพอพันแล้วมันร้อยห้าสิบ
ฟาร์ม ฟาร์มควายแล้ว มีแต่บักขนาดเลยอาจารย์เทวาอยู่เส้นบ้านเมา สุวรรณภูมิครับ นี่โตแพงๆเลยอยู่นี่ พอดีก็มาเจอครับ กูดูแลฟาร์มให้เพิ่นก็หูจักกันดี ป้าดที่ตัว มีแต่บักยักษ์ใหญ่เลยครับมีแต่แม่ใหญ่ๆเลย กินห้ำเด้อครับพี่น้อง ถ้าบ่มีทุนนี่หลายซื้อบ่ได้เด้อ กินดีอยู่ดี หัวอาหาร เมื่อมือละยักสอบหัวหน้าห้ำ
มามา
เออ
เมื่อ สองสอบนะ
สองสอบ ผสมหัวอาหารนะบ่นี่
พอกาดไปหัวหันสอบหนึ่ง ครับโคตร โคตรน้ำอีกโคตรสอบหนึ่ง หัวหันสอบหนึ่งหัวหันสอบหนึ่ง ได้ทุ่มมือหนึ่งทำอะไร
ขันบ่มีเงินเลี้ยงบ่ได้หรอกครับ
โอ้เรียกว่าอะไรหรอก
สมัยใหม่คุ้ยสมัยใหม่บ่เป็นสมัยปล่อยพอตาแม่เฮา
ยากับว่ากินซ้ำ
เออหญ้าก็บ่กินเด้นี่กล้วยหมู่นี่ เอ้ย บ่มีเงินเลี้ยงบ่ได้
ลุกใช่ไหม
ลงทุนหลาย แต่คุ้ยแล้วก็ตัวละหลาย หลายแสนละ บอกง่ายๆโลดไป
ตัวนั้นมันให้ให้ครับ ให้ให้คือคือน่ะ
โอ้ รวยแล้วก็รวยเติมเนาะแต่ว่าหาแต่แนวเฮ็ด เอ้ย แม่นี่หลายไปไหนหน่อย
ล้าน
ล้านบ่นี่
ตัวเกือบสองเลยครับ
ป๊าดที่ตัวอันนี้เกือบสองล้านนะครับ
ถ้าห้าแสนบ่มี
แสนบ่มีเลยอยู่นี่มีแต่ล้าน
ถ้าลูกมันก็ ไอ้นี่เหรอ ตั้งแต่ห้าขึ้นไปขึ้นไปวะ
อืม
ถ้านั่นบ่มี
ผู้ใดอยากเห็นก็แวะได้ครับสุวรรณภูมิบ้านเมาอยู่ซ้ายมือครับก่อนที่ฮอดบ้านเมา ของอาจารย์เทวา มีแต่แม่ใหญ่ๆครับ สุดยอดเลย อยู่นี่ก็ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า หก
ล่างไป
เจ็ดแปด เก้า สิบกับตัวน้อย อยู่ในบ้านเล่าอีกครับ อยู่ในบ้านเล่าอีก อีกหลายตัวครับบักหาล้านก็มีอยู่ในนั้น
เออเอาออกไปค่อยเอาออกมาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเขียน เอาฟังให้ตัวบ่ได้เอาฟังให้เราเอาใหญ่ให้เอา